สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบกับร่างกาย แล้วก็การตรวจเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง มันจะมีทั้งหมด 3 คลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ใครสนใจก็ไปฟังคลิป 1 ก่อนได้นะครับ ในคลิปนี้จะพูดกับเรื่องของการตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็ผลกระทบที่ความดันมันสูงนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับเนื้อหาก็เอามาจากในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยความดันสูงวิกฤตนะครับ ที่ลง วารสาร BMJ ปี 2024 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ คราวนี้ถามว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงวิกฤตนะครับ มันมีผลกระทบกับร่างกายอย่างไรบ้าง เขาก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับ พบว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับ เขาจะมาด้วยโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดนะครับ ประมาณ 28.1% นะครับ รองลงมาเนี่ยก็คือจะมีหัวใจวาย แล้วก็น้ำท่วมปอดได้ประมาณ 24.1% นะครับ อันดับ 3 จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับ ประมาณ 14.6% นะครับ อันดับที่ 4 ก็คือจะทำให้เกิดไตวายได้ประมาณ 8% นะครับ อันดับที่ 5 ก็คือเกิดเลือดออกในเยื่อหุ้มสมองชั้นกลางนะครับ ประมาณ 6.9% แล้วก็ในเป็นกลุ่มอาการสมองนะครับ เช่น สับสน งงงซึมชักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้พบได้ประมาณ 6.1% นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 7 ที่มารุนแรงเลยนะครับ ก็คือมาด้วยหลอดเลือดแดงใหญ่เนี่ยฉีกขาดนะครับ หรือที่เรียกว่าหลอดเลือดเอออร์ตานะครับ พวกนี้พบได้ 1.8% เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการที่เรามีความดันโลหิตสูงวิกฤตเนี่ย พวกนี้มันมีผลกระทบต่อร่างกายรุนแรงนะครับ แล้วโรคที่ผมพูดมาเนี่ยสามารถเป็นทีหนึ่งแล้วบางครั้งเสียชีวิตเลยนะครับ ไม่มีโอกาสที่เราจะไปแก้ตัวเดี๋ยวเราไปกินยาใหม่อะไรเงี้ย บางทีไม่มีโอกาสนั้นนะครับ เพราะว่าเสียชีวิตเลยนะครับมาเลยเป็นสาเหตุที่เราควรจะต้องคุมความดันให้ดีนะครับ โดยค่าความดันสูงวิกฤตเนี่ย ถ้าเราไปดูคำนิยามที่ผมเคยบอกไปนะครับ มันจะมี นิยามค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เขาก็ให้คำนิยามเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงวิกฤตไว้ว่าเป็นความดันที่สูงมากนะครับ มักจะเกิน 180 110 ขึ้นมา ร่วมกับมีอวัยวะบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ อวัยวะบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ย พวกนี้พอมันมีขึ้นแล้วเนี่ย เรามักจะต้องรีบลดความดันตรงนั้นลงนะครับ ถามว่าอวัยวะอะไรที่บาดเจ็บบ้าง เช่นสมองนะครับ สมองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดมีอาการสับสนมึนงงเกิดขึ้นได้ มีเลือดออกในสมอง หรือมีเลือดออกบริเวณสมองชั้นกลางเนี่ยเยื่อหุ้มสมองชั้นกลางเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดแล้วบางทีรุนแรงนะครับบางทีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ เรื่องของโรคหัวใจเนี่ยเราจะมาด้วยหัวใจวายเฉียบพลันได้นะครับ หรือเป็นเรื่องของ โรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดนะครับหรือว่าเส้นเลือดแดงใหญ่แตกหรือฉีกขาดได้นะครับพวกนี้เนี่ยก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เหมือนกันถ้าเรารักษาไม่ทันนะครับ ถ้าเป็นการตั้งครรภ์เนี่ยเราพบว่าอาจจะมีภาวะครรภ์เป็นพิษหรือชักได้เลยนะครับขณะตั้งครรภ์อันนี้อันตรายมาก โรคอื่นๆก็คืออาจจะมีเรื่องของไตวายนะครับ มีเรื่องของเม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกได้นะครับรวมทั้งมีเส้นเลือดที่ตาเนี่ยมีความผิดปกติเกิดขึ้นบางคนตามัวนะครับสองข้างจากการที่มีเลือดออกที่จอตาอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้นะครับพวกนี้มันเป็นลักษณะของความรุนแรงของโรค ความดันสูงวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนคำนิยามอื่นๆที่เราอาจจะใช้น้อยลงนะครับอย่างเช่น คำว่า hypertensive urgency อย่างเงี้ยครับความหมายนี้หมายความว่า เป็นความดันสูงนะแต่ว่าไม่ได้มีอวัยวะปลายทางล้มเหลวมีแค่ความดันสูงอย่างเดียวนะครับตรงนี้การรักษาเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้มข้นมากนะครับใช้การรักษาเป็นรูปยารับประทานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีลักษณะของสมัยก่อนจะมีคำว่า malignant hypertension ด้วยนะครับสมัยนี้เราใช้น้อยลง เพราะว่าสมัยก่อนนู้นเนี่ยยารักษาความดันเรามีไม่เยอะเราไม่ได้มีประสิทธิภาพดีนะครับเขาเลยบอกว่าคนที่เป็นความดันสูงและมีอวัยวะล้มเหลวหลายอย่างเนี่ยเช่นมีทั้งหัวใจมีทั้งไตวายนะครับมีทั้งเลือดออกในสมองเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยพวกนี้ พยากรณ์โรคมันแย่เหมือนคนเป็นมะเร็งเลยนะครับเขาเลยตั้งชื่อนี้ว่า malignant hypertension ซึ่งสมัยนี้เราใช้คำนี้น้อยลงมากๆแล้วนะครับส่วนใหญ่จะใช้คำที่เข้าใจง่ายๆก็คือ hypertensive emergency ก็คือความดันโลหิตสูงวิกฤตนะครับอันนี้มาเลยนะครับมักจะใช้คำนี้น้อยลงแล้วนะครับ ถามว่าทำไมแรงดันที่สูงเนี่ยแล้วมันอันตรายกับเส้นเลือดเราได้นะครับเพราะว่าอย่างอันนี้เป็นภาพของเส้นเลือดในสมองนะครับคือเส้นเลือดในสมองเราเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นเลือดเล็กๆหลายๆเส้นใช่ไหมครับแล้วในเส้นเลือดเองเนี่ยมันก็จะมีพวกผนังของเส้นเลือดนะครับมีกล้ามเนื้อรอบๆผนังหลอดเลือดแล้วก็มีเซลล์นะครับอยู่บริเวณส่วนประกอบของหลอดเลือดเกิดขึ้น ภาพบนขวาเนี่ยเป็นภาพในภาวะปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเรามีแรงดันสูงมากๆแรงดันสูงมากให้คิดถึงท่อน้ำประปาที่บ้านเราอะถ้าเรามีแรงดันอัดเข้าไปในท่ออัดอัดอัดมากๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยท่อนั้นเนี่ยมันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับเส้นเลือดเราเนี่ย มันอ่อนนุ่มยิ่งกว่าท่ออีกใช่ไหมครับมันโดนแรงดันไปเรื่อยๆมันก็มีการฉีกขาดมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นร่างกายเราก็ยังไงครับเราก็มีการปรับตัวเกิดขึ้นนะครับพวกกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเส้นเลือดเนี่ยมันก็หนาตัวขึ้นนะครับแล้วเส้นเลือดที่มันบาดเจ็บเนี่ยมันก็มีการซ่อมแซมตัวเองนะครับสุดท้ายเกิดการแข็งตัวเกิดขึ้นจากการซ่อมแซมที่มันผิดปกตินะครับแล้วก็ทำให้เส้นเลือดพวกนี้มันมีการรั่วของสารในน้ำเลือดเนี่ยออกมาได้ง่ายขึ้นกว่าปกตินะครับแล้วก็มีการสร้างสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นซึ่งพวกนี้มันก็ทำให้เส้นเลือด ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับพอเป็นอย่างนี้เข้าพวกนี้เส้นเลือดมันก็เกิดความเสียหายจากการที่เรามีความดันสูงมานานๆนะครับเราไม่ได้รักษา คนที่ไม่รักษาความดันเนี่ยระยะยาวบอกเลยว่าเส้นเลือดจะเสียหายนะครับแล้วก็แข็งตัวได้เพราะฉะนั้นโรคความดันเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องรักษาต่อเนื่องอย่ากินยา10วันและหยุดยาเองเด็ดขาดนะครับพวกนี้ควรจะให้คุณหมอมาปรับยาให้ อวัยวะปลายทางเนี่ยมันก็จะมีการขาดเลือดเกิดขึ้นจากที่เส้นเลือดไม่ดีใช่ไหมครับ แล้วอวัยวะปลายทางเนี่ยมันก็จะปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของความดันได้ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเส้นเลือดมันก็จะแข็งตัวตามอายุอยู่แล้วใช่ไหมครับเส้นเลือดเราเนี่ยจะไม่ยืดหยุ่นเหมือนตอนสมัยเด็กๆนะครับลองคิดภาพเรานอนอยู่แล้วเราลุกนั่งทันทีเนี่ยถ้าเรายังเป็นเด็กหรือวัยรุ่นอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเริ่มแก่มากขึ้นเนี่ยจากนอนเฉยๆเราแค่ลุกขึ้นมายืนแล้วเดินเนี่ยถ้าเราทำเร็วเกินไปเนี่ยบางคนหน้ามืด บางคนหกล้มข้างเตียงได้เลยนะครับเพราะเส้นเลือดเราเนี่ยมันไม่ได้ยืดหยุ่นไม่สามารถปรับตัวได้ดีเหมือนตอนเด็กๆนะครับมันทนต่อแรงดันที่มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ทำให้อวัยวะปลายทางเราอาจจะเป็นสมองเป็นไตเนี่ยได้รับการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้เลยนะครับ การรักษาคนกลุ่มนี้เนี่ยเราจะค่อยๆลดความดันลงนะครับถ้าลดเร็วมากเกินไปเนี่ยก็จะไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าเดิมเนี่ยเราเคยชินกับการที่มีความดันสูงอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าช้าเกินไปก็อาจจะเกิดผลแทรกซ้อนได้เพราะฉะนั้นพวกนี้คุณหมอจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะลดระยะเวลาเท่าไหร่นะครับใช้ยาอะไรนะครับในส่วนของตรงนี้ ภาพนี้เป็นภาพแสดงแนวตั้งเนี่ย แสดงเรื่องของ เลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะครับแนวตั้ง 100% คือเลือดไปเลี้ยงดีนะครับ ส่วนแนวนอนเนี่ยแสดงค่าความดันเฉลี่ยที่เกิดขึ้นนะครับ เส้นสีฟ้าเข้มก็คือของคนปกติทั่วไป เส้นปะคือคนที่ความดันสูงมานานนะครับ อันนี้ภาพนี้จะต้องการแสดงให้เห็นว่าโดยคนปกติเนี่ยเราจะมีค่าความดันเฉลี่ยประมาณ50จนถึง150เนี่ย ค่าความดันเท่านี้เลือดเพียงพอจะไปเลี้ยงสมองแล้วนะครับเพราะร่างกายเนี่ยมีการปรับตัวที่ดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความดันสูงมานานมากๆแล้วเนี่ยค่าความดันเฉลี่ยที่จะเอาเลือดไปเลี้ยงสมองได้เนี่ยควรจะอย่างน้อยอาจจะประมาณ75หรือ80ขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณ180ได้เลยนะครับประมาณนี้เพราะนั้นจะเห็นว่าหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าสมมติเรามา โรงพยาบาลแล้วเราความดันสูงมากมานานแล้วนะครับถ้าเราลดความดันเร็วเกินไปเนี่ยเช่นลดไปเหลือความดันจนค่าเฉลี่ยความดันเหลือประมาณสัก70เนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปจะทนได้แต่ถ้าเกิดเรามีโรคความดันสูงอยู่นานเนี่ยเราลดมาฮวบนึงลงเหลือ70เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้ร่างกายเราปรับตัวไม่ได้นะครับสมองเราจะเหมือนความรู้สึกขาดเลือดกระทันหันทำให้เราหมดสติชัก ไม่ตื่นได้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่มีการ เป็นความดันสูงนานๆเนี่ยร่างกายมันก็จะปรับตัวพยายามเอาตัวรอดใช่ไหมครับแต่ว่าการปรับตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดแดงมันแข็งแล้วก็มีการปรับตัวที่แย่ลงกว่าสมัยเรา เป็นเด็กๆหรือวัยรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของความดันให้ดี บางคนเนี่ยไปรักษาความดันเนี่ยคุณหมอพยายามจะให้ความดันเนี่ยมันต่ำนะครับ แต่ถ้าต่ำมากเกินไปบางคนเนี่ยต่ำลงไปอยู่ที่110 60 อย่างเงี้ยจะเริ่มเวียนหัวหน้ามืดแล้วนะครับคือต่ำแล้วไม่ไหวนะครับ ต้องสูงขึ้นมาหน่อยเพราะร่างกายเราปรับตัวไปแล้วนั่นเองนะครับ ในขณะที่บางคนความดัน 90 60 ยังปกติยังเฉยๆอยู่เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ เพราะนี้มันเป็นเรื่องของการปรับตัวแล้วก็ความแข็งตัวของหลอดเลือดที่เกิดขึ้นนะครับ ในการตรวจเรื่องของความดันสูงเนี่ยเราก็จะตรวจโดยการวัดความดันนะครับ ครั้งแรกที่วัดเนี่ยถ้ามันสูงมากเนี่ยสิ่งที่คุณหมอหรือคุณพยาบาลจะทำก็คือให้เรานั่งพักก่อนนะครับ อาจจะสักประมาณ5นาที 10 นาที นั่งพักให้สบายๆนะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วเรามาวัดความดันซ้ำอีกทีหนึ่งว่าความดันยังสูงอยู่ไหมนะครับ ถ้าความดันยังสูงหลังท่าผ่อนคลายแล้วเนี่ยแสดงว่าน่าจะสูงจริงนะ เราก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายหาอวัยวะที่บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ เรื่องของประวัติอื่นๆนะครับ ที่คุณหมออาจจะถามเพิ่มก็คือพวกการใช้แอลกอฮอล์ยาเสพติดอาหารเสริมนะครับ เราต้องระวังเลยอาหารเสริมบางชนิดทำให้ความดันผิดปกติได้นะครับ เพราะเรามันมีส่วนผสมที่อันตรายต่อร่างกายอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้บางคนก็อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลยาเสพติดนะครับ บางทีคุณหมอถามแล้วเราก็อาจจะไม่อยากตอบว่าเราอาจใช้กัญชาใช้กระท่อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พวกนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องบอกตามความจริงก็จะดีนะครับ อาการที่สำคัญเลยเราพบว่าถ้าใครมี4อาการนี้นะครับ อาการนี้ถ้าไม่มี4อาการนี้จะไม่ใช่ความดันสูงวิกฤตนะครับ แต่ถ้ามีอันใดอันหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะครับ อาการที่สำคัญคือเจ็บหน้าอกนะครับ เหนื่อย ปวดหัว ตามัว ถ้ามีอาการพวกนี้ซักมาแล้วบอกใช่ใช่ใช่เนี่ยโอเคมีโอกาสที่จะมีความดันสูงวิกฤตได้นะครับ แต่ถ้าเรามีความดันสูงและเราไม่มี4อาการนี้นะเขาบอกว่าโอกาสที่จะเป็นความดันสูงวิกฤตมีอวัยวะล้มเหลวเนี่ยน้อยมากๆเลย 99% เนี่ยคือจะไม่มีโรคนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามตรงนี้เป็นคำถามสำคัญที่บางทีคุณหมอจะถามเจ็บหน้าอกไหมเหนื่อยไหมตามัวหรือเปล่าปวดหัวไหมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราตอบไม่ไม่ไม่ทั้งหมดเนี่ยคุณหมอก็จะสบายใจว่าโอเค เราจะแค่ความดันสูงธรรมดาหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องรอตรวจเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปเนี่ยก็อาจจะได้ตรวจเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ส่วนเอนไซม์หัวใจแล้วแต่ว่าคุณหมอเขาสงสัยไหมนะครับ แล้วก็มีการตรวจเลือดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดตรวจดูโซเดียม ตรวจดูโพแทสเซียม ตรวจดูค่าไตนะครับ ดูว่าการทำงานเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ มันมีไตวายเกิดขึ้นไหมมีเกลือแร่ผิดปกติหรือเปล่านะครับ มีเม็ดเลือดแดงแตกอะไรหรือเปล่าจากความดันสูงวิกฤตนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยไทรอยด์ก็ตรวจไทรอยด์ตรวจปัสสาวะนะครับ เพิ่มเติมมีโปรตีนรั่วออกมาไหมนะครับ แล้วก็อาจบางคนก็อาจจะได้เอ็กซเรย์ปอดบางคนก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณหมอว่าเขาสงสัยไหม ถ้าเขาสงสัยว่าจะมีหัวใจวายนะครับเขาก็จะเอ็กซเรย์ปอด หรือบางคนก็สงสัยโรคทางสมองก็อาจจะส่งตรวจสมองเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เป็นการตรวจที่คุณหมอเขาจะพิจารณาในเรื่องของคนที่เป็นความดันโลหิตสูงวิกฤตนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ